โอเค เรามาอยู่ในแมปนี้นะ แล็กกี้วิสาดไป กด มาเก็บไป อ่า มาเก็บ candy ดีกว่า นี่ นี่แต่มันถึงมา อืมเราใส่ทุกอย่างบนโต๊ะเลยนะ แต่เงินสี่ร้อยยี่สิบแล้วจะเก็บไว้ได้ เราจะใส่ โอเคไม่เป็นไร โอ้หม้อเต็มไปหมดเลย มา ฆ่าซอมบี้เสร็จ ก็ได้ ฆ่าซอมบี้เสร็จก็ได้หัวกะโหลก อืมหัวกะโหลกคุณจะรู้ ได้ เพิ่งได้วันนี้เลย เพิ่งเป็นการอัปเดตของหัวกะโหลก เออ อืม ลองดูว่าจะได้อะไร มาดูกัน โอ้ อะไรเนี่ย เริ่มกดแอร์สไตล์โอ้ เรียบร้อยโอ้แรงไปจัง มาแล้ว ระวังนะ ระวังนะกำลังกด มาตอนไหนเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยนะ แอร์ซ้ายบวกฮิต เออเพื่อนมาเผาเราเลย เออเพื่อนโง่ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นคุณเพื่อน เพื่อน เพื่อนต้องตายแล้วแหละ เพื่อนต้องตายแล้วแหละเพราะ เออ เออเพื่อนตามเราไม่ทันเหรอเบ้ สปีดมีแค่นี้นะ ไป บวกแอร์สไตล์ มีสปีด เลย พุ่งตัวอย่างไวแล้ว ไอ้คนนู้นอยู่ไหนเราจะยิงมัน เฮ้ยซอมบี้หลุดเฮ้ยซอมบี้หลุด ไปแล้ว ซอมบี้หลุด แบ้แบ้แบ้ แบ้มัน คือซอมบี้ใช่ไหมเอ้ยซอมบี้หลุดไป เห็นแล้วไง ตาย ตายแน่ ซอมบี้ตัวอะไรขนาดนั้น นี่ไงเอ้ยไปแล้ว เอ้ย ตายไหมซอมบี้ไม่ตาย อื นี่ไง อืม อืม ว้าวซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ไม่ตาย เก่งเกินไปหรือเปล่านี่ไง วิ่งชนเอาตายแล้วเอาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอ็ ใจเย็นเพื่อนไปแล้วใจเย็นคุณซอมบี้ จ้า เอ้ยยิง ซอมบี้ <laughs> ตายตายเออ เชื่อปะเชื่อ เอะ ยังไม่ได้โดนซอมบี้กัดก็ตายแล้ว ดูโก้ตัว เอชบี โอ้เจ็ด โอเค โอเค อ่านนะ โอเค ไปต่อไป จะทำอะไรกับพวกนี้ดีเว้ย ว่าไงมาวิน ซัสอีกรีซี่แล้วก็จันเดียวเฮ้ยมีออสด้วยเหรอ เอาพวกมดออส นี่น่าจะเพื่อนแปลงร่างนะ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าน้ำยาพ่อมดออสทำยังไงนะ อุ้ย อุ้ยอะไรนี่ นี่มันสุสาน อีกที่หนึ่งนะเอ๊ะทำไมไม่มีคนในสุสานนี้เพื่อน มาแล้วบอมบี้มาแล้วตอมบี้ เออเจ้าตอมบี้ตามมาด้วยเหรอเออเจ้าเจ้าตอมบี้เอ้ยซอมบี้ไม่ใช่ตอมบี้ แน่จริงก็ตามไม่ได้สิเอ้ย เจ้าซอมบี้ เอาเฮ้ย ตาย ซอมบี้เอ้ยซอมบี้เข้าประตูแล้วไม่ตายเหรอ ไม่จริงนะซอมบี้มันต้องตายด้วยสิ ว่าอีซี่เห็นจังเดียว เราต้องเลือกเพราะอีซีซี่แอนจันเดียวถึงจะหนีซอมบี้ได้ มา มาทำมินิเกมวิ่งหนีซอมบี้กันเถอะไป แล้วซอมบี้จะไล่เราหนีตัว แล้วก็เราจะไปตามทางของ ตู้ตรงนี้ใช่ไหม มีซอมบี้แล้ว มาแล้วเจ้าซอมบี้ไป เข้ามาสิซอมบี้ว้าวสองตัว จะรอดไหมเอ้ยซอมบี้มาแล้ว หาแน่จริงก็ตามมาให้ได้สิมาแล้วฟอริเซียจะเดียวจะรอดไหมเดี๋ยวด้วย สองพันสี่ไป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 อย่ายึดเด็ดขาดมิสเตอร์ลิดหนึ่งตาเอาไปตรงนี้ต่อ ต่อ ไม่ตามมาแล้วเหรอเจ้าซอมบี้ ซอมบี้ไม่ตามมาแล้วเหรอ ไหนดูหน่อยเจ้าซอมบี้ แกเลือกผิดทางเหรอเอ้า เราชนะซอมบี้เหรอ ไหนดูหน่อย ปีสองพันสี่ตรงนี้ ซอมบี้ตาย เอ้าเอ้าไอ้เหี้ย อะไรวะแกยังอยู่ตรงนี้เหรอซอมบี้ มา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  แต่มันไม่มาเอ้าเอามาแล้วใจเย็นใจเย็นเอ้ยตรงกลางตรงกลาง นี่สิ เอ้ยมิสเตอร์ลิดมิสเตอร์ลิดเอ้ยเย้ชนะเอ้ย ชนะหรือแพ้กันแน่เนี่ย ชนะหรือแพ้กันแน่เนี่ย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม